โอเค เช้านี้ก็ อยากสุ่มตัว มีจูเลียสอุนคิโอราแล้วก็เคมปาจิ แค่3ตัวนี้ คิดว่าอยากได้เคมปาจิเนี่ยเห็นมันเท่ดี ก็ขอ ไม่รู้นะว่าถ้า มันไปถึง การันตีได้หรือเปล่าแต่ ไอเนี่ย โอ้ ใช้ได้แค่เดียว โอเคเรามี 3,000 เพชรซึ่งเก็บโคตรแบบ อนาถามากเลยคือมันเก็บตรงนี้ไม่ทันอีก330เพชร ส่วน quest ประจำวันก็ทำเสร็จทันพอดี ตู้นี้ อันนี้จำไม่ได้ว่าตัวมันชื่ออะไร สุ่มเลยแล้วกันเราก็จะได้การันตีนะสุ่มเงินการันตีตัวทองตัวนี้ เปิดมาก็ได้เป็นอุ้ยเดี๋ยวจูเลียสหลุด rate เฮ้ย จูเลียสมาไวมาก อยู่ไหนอะ เดี๋ยว โอ้โห damage เริ่มต้นคือเกาเทอร์สู้ไม่ได้แต่ก็ เทียบด้วยเรื่องเงินแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เดี๋ยวเอา จูลี่มั้ง ออกก่อนแล้วก็เอาจูเลียสขึ้น เอ๊ะเดี๋ยวเอาจูเลียสไปตัวแรกสุดเลยดีกว่า แล้วก็เกาเทอร์ไปตัวที่สอง เย็ดเค จูเลียสออกไวมาก จูเลียสออกไวมาก ตัว ยังไงก็บอกแล้วจะสุ่มยันการันตีตัวทองแล้วก็ต้องสุ่มดิ เออร์วิน เฮ้ย เดี๋ยว การันตีไม่ทันถึงเลย boost เกมนี้มันจะสุดไปไหม boost ของมันจะสุดเกินไปไหม ได้เออร์วินเออร์วินอยู่ไหนวะ นี่ไงเออร์วิน โอ้โห ได้เออร์วินจริงๆนะ เฮ้ยมันยังไม่หลุด rate drop เลย เอ้ยมันหลุดมาหลายตัวแล้ว นะหลุดการันตีมาหลายตัวแล้ว ยังไงก็ตามแผนเดิม มีเท่าไหร่จัดเท่านั้น โอเค เหลืออีก 23 ครั้ง เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้หลุด rate อันนี้หลุด rate เฮ้ย กอนอันนี้หลุด rate ตัวหลุด rate นะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว กอนมาไวไปไหม
ครับ
กำลังวางแผนอยู่เลยว่าแบบถ้าได้กอนเนี่ยไอ้กอนร่าง
ครับ
legend 10 ตัวจะเอาไปปั้นเป็นกอนตัวนี้
โอ้ย
เฮ้ยกอนหลุด rate ว่ะ เช็ดเค วันของเราไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นเพราะ buff เพิ่ม rate drop ป่ะ อ๋อ collection full โอเคขอเอาไป อัพจูเลียสแล้วกันเดี๋ยวขอล็อกตัวละครก่อน จูเลียสล็อกแล้วเออวินยัง เดี๋ยวมันกดผิดนะเดี๋ยวมันกดผิด ขอล็อกพวกตัว legend ไว้นะ ล็อกไว้เลยตัวไหนที่แบบยังไม่ได้ล็อก อันนี้ล็อกไว้ด้วยเป็นตัว slow เฮ้ยหลุด rate อย่างเยอะเลย อันนี้ล็อกแล้วก็ อัพจูเลียสแล้วกันโอ้ กำลังคิดเลยว่าแบบ จะฟาร์มมาแล้วก็มาสุ่มแบบ เอาเม็ดหมดตัวเลยอะ แล้วแบบคือหวัง mythical แค่ตัวเดียวไงคือโอ้โหได้2ตัวแล้ว โอ้โหมีตัวติด buff มาด้วย เฮ้ยเดกูนี่อันนี้เก็บไว้ จริงๆไอ้ตัวนี้มี2ตัวแล้วก็เก็บไว้เลยแล้วกัน ตัวใช้นี่ โอเคฟิวส์ อ๋อต้อง unlock ก่อนโอ้โห ยุ่งยากจังวะ เฮ้ยวันนี้วันเราอะ โอเค คืออันนี้ก็ ไม่ว่ายังก็ต้องสุ่มยันการันตีอยู่แล้วอะ
ก็
แต่ไม่คิดนะจูเลียสมันจะออกมาไวแบบนี้ ไอตัวด้านหลังถ้าจำไม่ผิด
ฟังไง
คืออยากได้เคมปาจิไงกับอีกตัวหนึ่ง
ได้
มีเคมปาจิกับอะไรวะ อุนคิโอรา อยากได้สองตัวนี้แต่จูเลียสออกก่อนเว้ย
แล้วเรา เขา
9
โอ้
10 โอเค
My ass.
มันต้องเปิดอีก 5 เปิดอีก6ครั้งถึงจะการันตี รอ เปิดอีก5ครั้ง โอ้โหแบบ มาเถอะตัวทองขี้เกียจฟาร์ม โอ้โหแล้วคือแบบตัวม่วงมาอย่างเยอะเลย ร้านค้าบูมายังไม่มา อ้าวเฮ้ย ตรงนี้เพิ่งรี โอเคก็ผลประกอบการวันนี้เราก็ได้มาเป็น
เพื่อสำรวจว่าเสียงของมามี่นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร
กร จูเลียส แล้วก็เออร์วิน เดี๋ยวหนวดดำขอเอาออกแล้วก็เอากรขึ้นแล้วกัน3ตัวเลยอ่ะโอ้โห แล้วคือเป็นตัวดีอยู่ เออร์วินนี่ตัวดีสุดนะ น่าจะในเนี้ย ส่วนจูเลียสนี่ถ้าจะไม่ผิด ค่าในการเรียกมันพอๆกับดีโอเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวไปลงตัวนี้หาเพิ่ม หาตีมอนอีกแค่ตัวเดียว เราก็จะได้แล้วไม่ตัวเดียวไม่ก็2ตัว
แค่นี้ก็ใช้ได้
เอา infinite ด่านแรกเลยกัน
ก้อน ประตูวิเศษจอดรถขวางแล้วจากแผน เข้าไปจอดรถได้ไหมครับ
เดี๋ยว วันนี้มันมาวะ มันมาจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวปิดเสียงไอ้ไข่ต้มมันก่อนไม่รู้มันดู YouTube อะไร เฮ้ยแต่แบบมาจริงมาจริง ไม่รู้ตัวดีไหมอะแต่แบบคือ ซื้อดองไว้เลยไอ้อะไรนะ ไอ้เนี่ยไอ้ เพิ่มเรทดอก ลองกรดูก่อนโอ้โห ผมอย่างยาวเลย คือเห็นแต่คนอื่นเขามีแต่เราไม่มีไง โอ้โหแล้วคือแบบออกมาตัวแรกเลย ถ้าได้เกิน9นี่คือแบบ ออกเลยนะ เราก็ไปสุ่มต่อ ยันการันตี มา ลองก่อนดูก่อน ก่อนทุบพื้น แล้วเออร์วินทำอะไรได้ เออร์วินจะเรียกม้า โอเคเออร์วินเรียกม้า กรทุบมัน โอเคได้ครบแล้ว รู้แล้วทำไมเอ้ยเดี๋ยวเออร์วินเรียกได้กี่ตัววะอยากรู้อันนี้ก่อน 2 3 3ตัวนะ ถือว่าเป็นตัวชนที่ดี ส่วนกรก็น่าจะเรียกได้3ตัวเหมือน มิเตอร์คอนตัวอื่นนะ อยากดูก่อนกรเรียกได้กี่ตัว เห็นคนเขาว่ากรมันไม่ดีมั้ง ใช่ไหมวะ โอ้อันนั้นกรร่างแรก ไม่ร่าง legend อ่ะกรใช่กรเรียกได้3ตัวเหมือนตัวดี แต่จูเลียสนี่คือแบบโอ้โห damage เวอร์มาก เวอร์สุดๆ
เค สัก 50% นะ
เฮ้ยเดี๋ยว ลืมตัว <sighs> ลืมตัวไงลืมตัว โอเค gem แล้วก็ Battle Pass รับมาเลย สุ่มเหมือนการันตีครับ อีก3ครั้ง โอเคการันตีจะเป็นตัวอะไรกัน ลูเคีย เคียนี่ดีไหมวะ damage 97เยอะกว่าตัวอื่นอยู่ ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนเคยเห็นคนทำ ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ลูเคียเขาเหมือนตัวอีโว ไม่ก็ใส่ skin ขอลองดูก่อน ต้องปลดล็อกลูเคียก่อน อีโวไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนอีโวได้อีก จูเลียสก็ทำได้ ลองแป๊บหนึ่งขอลองแป๊บหนึ่ง damage unlock แล้วอันนี้ก็ unlock อยากดูก่อนว่าของที่ใช้ อีโวมันยากไหม สมุดเลย อันเดียวเพิ่ม Attack โคโน อะไรสักอย่าง แล้วก็ของกร เป็นสมุดกับ Final Contract กับ Get Fish ปลาที่ปรุงสุกแล้ว สุ่ม buff อีกเหรอโบ damage 50% กับสุ่ม buff อีก1 buff เฮ้ย มันแบบโอ้โหวันนี้วันดีว่ะ รีบมาสุ่มกันนะทุกคน เวลาก็ 10:18 น.จะรีบลงคลิปเลยนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ